สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โทรา Tarot วิ่ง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  <laughs> มีคนเพิ่งตื่นนะคะทุกคน โอเค ไม่รู้จะหลับต่อหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ตอนอัดคลิปตุนคือ เอเดนหลับทั้งคลิปเลยอะ่ะ มีโผล่หลับ มีโผล่ลืมตาขึ้นมาตอนต้นคลิปแล้วก็หลับต่อทั้งคลิป <laughs> โอเค ก็มาดูพลังงานกันนะ ตรงนี้เป็น energy ของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ใครที่ต้องการจะมาดูพลังงาน energy ของคลิปนี้ก็ต้อนรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า ชาวส่องด้วยนะคะ มารับพลังบวกกันได้ก็คือทุกคนเปิดใจให้กว้างนะ พลังงานเป็น energy ของของพิจิกหลาย ๆ ท่าน ใครไม่ได้เจาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ต้องการจะดูพลังงานหรือเช็คพลังงาน หรือมีพลังงานคำถามไพ่ต้องการจะถาม ไม่ต้องกลัวในการดูไพ่ทาโร่และการดูกับไข่การดูไพ่ทาโร่ไข่สนุกคือไม่น่ากลัวนะคะ ก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ ทีนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดให้ไข่หน่อยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามแล้วก็เอ็นดูไข่แล้วก็เอ็นดูตัวน้อยที่นอนอยู่ตรงนี้นะนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างรักษาสุขภาพด้วยตอนนี้ที่นี่อากาศหนาวแล้วค่ะ คือต้องใช้คำว่าอากาศเย็น เพราะว่าถ้าหนาวก็คือมันจะต้องเป็นระดับแบบพวกแบบศูนย์องศาห้าองศาหรือต่ำกว่าสิบลงมาอะไรอย่างเงี้ยไข่จะเรียกว่าหนาว แต่ที่นี้คือตรงนี้เนี่ยวันนี้ตอนเช้าที่นี่สิบสามองศา เพราะฉะนั้นก็คือแบบเป็นเป็นปกติกลางๆสิบสามองศาสิบห้าองศา คือมันเป็นช่วงเข้าแบบ fall autumn เต็มเต็มตัวแล้ว อืม Hello Hi มีคนมาแบบโผล่หน้าขึ้นมาแบบว่ามาส่อง โอเคค่ะทุกคนมาดูพลังงานกันนะ energy เป็นไหนกันบ้าง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ มาดูกันซิพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกในช่วงเดือนตุลาคม พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานในกองไพ่มี Make the Effort ความรักมีการใช้ความพยายาม หรือบางคนเจอช่วงเวลาสถานการณ์ที่คุณจะต้องใช้พยายาม ใช้ความพยายามในความรักนะคะ มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นหมายให้กับช่วงเวลาการทดสอบหรือช่วงเวลาพิสูจน์ความอดทนในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของความรักอะไรก็ตามที่นี้ไพ่มีพลังงานนี้ Finance and Career คือพลังงานพิจิกบางคนในช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าสมมติบางคนเนี่ยความรักมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่โดดเด่นอ่ะมันจะมีพิจิกบางคนที่คุณเหมือนคล้ายๆกับว่าคุณโฟกัสกับงานกับเงินหรือโฟกัสกับพลังงานอื่นๆมากกว่าความรักมากๆแล้วไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็น energy ที่ถ้าไพ่นี้ขึ้นมาในไพ่รักเนี่ยโดยเฉพาะการดูดวงส่วนตัวต้องบอกว่า energy ไพ่นี้จะมาโดดเด่นแซงพลังงานรักค่ะหรือพลังงานรักที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงชีวิตที่รักไม่โดดเด่นนั่นเองต้องพูดแบบนี้ถ้าใครที่มีพลังงานไพ่นี้นะอืม แล้วมันมีไพ่อื่นมาประกอบด้วยเช่นพลังงานพวก energy แบบ พลังงาน negative ของไพ่นางฟ้าอื่นๆอ่ะถ้าขึ้นมาแทรกกันกับไพ่พลังงาน energy ไพ่นี้น่ะมันจะหมายถึงว่าแบบเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยโฟกัสเรื่องอื่นไปเลยอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ไพ่รวมหน่อยสิ ว่าไพ่รวมของพลังงาน energy คลิปนี้ของพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ของพลังงานพิจิกนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกนะคะในช่วงเดือน ตุลาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูหน่อยสิ โอ้ว้าวมีไพ่ดีดออกมาเลยทุกคน มีไพ่ดีดออกมาค่ะโอ้ว้าว มีไพ่ดีดออกมาเลยอะ อืม และไพ่ดีดออกมาในใบแรกนี้เป็นไพ่ที่ดีมากด้วยนะต้องบอกเลยนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆ <laughs> เป็นไพ่ดีมากเลยแหละเออ ดีๆอ่ะ <laughs> ทีนี้ไหนดูหน่อยสิ เป็นไพ่ที่ดีมาก ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิกในช่วงเดือนตุลาคมหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยสิ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง อืมอือฮึ โอเค ไพ่มีไพ่ใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบเออขึ้นมาห้าใบเยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณพลังงานครึ่งหนึ่งเลยอะ ทีนี้ ดูนะคะ พลังงานมีอะไรบ้างต้องบอกว่า Energy พลังงานตรงนี้เนี่ยมีบางคนที่เกี่ยวกับพลังงานต่างชาติได้สำหรับพิจิกบางท่านนะ ไม่ใช่พิจิกทุกคนนะคะ ไม่ใช่พิจิกทุกคนนะคะทุกคน เอ่อทีนี้ พลังงานตรงนี้ค่ะมันเป็น energy ที่ไพ่ขึ้นมาตรงกลางอะถือว่าเป็น energy ที่ดีมากคือ พลังงานสิบเหรียญ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าสิบเหรียญเนี่ยมันอ่านได้หลายแบบได้หลายสัมพันธ์มากก็คือว่าอย่างเช่น คือพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็น energy ของพิจิกบางคนที่แบบเฮ้ยถ้าคุณมีพลังงานรักที่ดี คุณไม่ได้มีพลังงานรักแย่ๆอะไร ต้องบอกว่ามันเป็น energy ที่บางคนช่วงเวลาตรงนี้ energy เนี้ยพลังงานในลักษณะไพ่เหรียญเป็น energy ของพลังงานเงิน พลังงานการค้า พลังงาน energy ของในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องเงิน หรือการใช้จ่ายในเรื่องเงินหรืออะไรก็ตามแต่เป็นในเรื่องเงินเงินเนี่ยพลังงานตรงนี้ค่ะ energy สังเกตดูนะไพ่คุณมี finance and career ไพ่คุณมี finance and career เพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีพลังงานในลักษณะที่พิจิกบางท่านตรงนี้เป็นในช่วงที่แบบเฮ้ยโฟกัสในเรื่องเงินทองทองหรือโฟกัสในเรื่องทำมาหากินโฟกัสในเรื่องที่อย่างเช่นถ้าเป็นในเรื่องของคุณกับครอบครัวก็คือหมายความกับว่าเป็นช่วงที่แบบจะต้อง make money ด้วยกันอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางท่านบางครอบครัวนะคะไม่ใช่พิจิกบางคน <laughs> ไม่ใช่พิจิกทุกคนจะมีพลังงานนี้หมดทีนี้ พลังงานมี energy เก้าถ้วย energy ตรงนี้ต้องบอกว่าพลังงานของบางท่านน่ะในในช่วงพลังงาน energy ตรงนี้ของไพ่นี้ถือว่าเป็น energy ที่ดี มีพลังงานความสุขที่ดี เป็นพลังงาน energy ที่สภาพแวดล้อมถือว่าเอ่ออยู่ในช่วงที่ดี และมีมีเหมือนแค่ช่วงเวลาของการ fulfillment อะไรบางอย่าง เพราะด้วยความที่ว่า energy เนี้ย อืม โอ้ว่ามีมีคนจะมีพลิกตัวแล้วนะจ๊ะ มีคนจะพลิกตัวอีกแล้ว คือปกติเอเดนพลิกตัวบนเตียงใหญ่ตลอด แต่ว่าพอเวลานอนตรงโดนัทอะนางก็จะพลิกตัวอย่างนี้ตลอด เพราะว่านางอยากพลิกตัวแบบที่เคยพลิกตัวปกติอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆเอเดนพลิกตัวนานแล้ว แต่ว่าพออยู่ในโดนัทใครจะไม่ให้พลิกตัวเพราะว่าเดี๋ยวตกโซฟา Hi hello hello เลิกยิ้มอีกแล้วยิ้มนะ มีความสุขจริงๆเลย เนี่ยพลังงานเก้าถ้วยนะคะ ก็เป็น energy ที่มีความสุขนะ เป็นเป็นพิจิกบางคนที่ถือว่าก็ energy ก็มีความสุขดีสำหรับบางคนสำหรับช่วงชีวิตในพลังงานไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้ของบางท่าน ทีนี้พลังงานตรงนี้ค่ะ มี energy ของไพ่ ต้องบอกว่าไพ่มันมีพลังงานนี้นะ ไพ่มี energy tower ฉะนั้นมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องพลังงานชีวิตรัก หรือมีการเกิดขึ้นอะไรบางอย่างที่มีการเกิดขึ้นกระทันหัน มีอะไรบางอย่างที่มีความรวดเร็วในชีวิตพลังงานตรงนี้ในช่วงใกล้ๆตรงนี้ อืม เพราะด้วยความที่ว่า Tower มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งใบมากๆ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่ามีผลกับพลังงานชีวิตเจ้าชะตา หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้สำหรับบางคนตรงนี้ คือใครจะต้องบอกว่าบางคนถ้าชอบการเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ดีไป แต่บางคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงก็จะมองว่าไพ่นี้เป็นพลังงานลบทันที เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่ที่จะต้องใช้สติมากๆ จะต้องอยู่ด้วยความมีสติ ต้องไม่ขาดสติ เพราะมันเป็นไพ่ตึกถล่ม อืม ทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยหลังจากทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีพลังงานที่ดี หรือเหตุผลบางอย่างมันเกิดขึ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่จุดบางอย่างที่ดีขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ๆ ทีนี้พลังงานต่อมานะคะ energy ต่อมามี energy นี้ด้วยคือ พลังงาน The Lover นี่คือพลังงานของ energy พิจิกกับชาวเมถุนได้สำหรับบางท่านตรงนี้ เมถุนตรงเอ่อโทษพิจิกบางท่านตรงนี้มีพลังงานเกี่ยวข้องกับธาตุลมเมถุน แต่ตรงแต่ตรงนี้ต้องหมายถึงอีกในหนึ่งก็คือว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยมีพิจิกบางคนเนี่ยสามารถเจอรักที่มีการพัดเข้ามาให้ได้เกี่ยวข้องกัน แต่ต้องดูว่าจะคบหากันไปได้ยาวนานถึงแค่ไหน เพราะรักนี้มันเป็นรักที่ค่อนข้างที่หนึ่งสามารถเป็นรักที่มีตัวเลือกได้สำหรับบางท่าน หรือเป็นอีกในหนึ่งที่เป็นพลังงานที่รักที่มันรู้สึกว่า เป็นคล้ายๆกับความโรแมนต์ความรู้สึกซู่ซ่า ความรู้สึกสวีทหวานอะไรแบบนี้ มันจะเป็นพลังงานแบบนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานไพ่นี้มันยังหมายถึง energy ที่ บางท่านบางคู่ตรงนี้มีการพัดพาให้ได้คบหาได้มาเจอกันได้มารู้จักกันด้วยโชคชะตาบางอย่างมากๆ ด้วย destiny บางอย่างเพราะไพ่คุณมีพลังงานใหญ่บางอย่างขึ้นในลักษณะไพ่แบบนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ต่อมามี energy ไพ่นี้สามดาบเป็น energy ของการที่เป็นพิจิกบางท่านที่ผ่านพลังงานรักที่แบบว่า เจอพวกพลังงานรักที่ผิดหวังเสียใจมาแน่ๆพลังงานนี้มันมี energy ลักษณะที่ต้องต้องบอกว่าคือมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการแบบว่าความรักที่มีการจบหรือมีพลังพลังงานที่ใครบางคนตรงนี้คุณจะมีความผ่านความเสียใจในเรื่องของความรักความผิดหวังความอกหักความเจ็บอะไรในความรักได้เพราะไพ่มันมีสามดาบกับ Tower ขึ้นในพลังงานรวมตรงนี้ของไพ่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีพลังงาน Lover ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีพลังงานพวกนี้ energy แบบนี้มันจะรู้สึกได้ถึงการที่ว่าเวลาคนที่รู้สึกถึงการเป็น lover ต่อกันรู้สึกถึงพลังงานอิทธิพลคู่รักบางคู่ที่มีพลังงานมาจากไพ่นี้มันจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้าง hurt อืมต้องบอกแบบนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะพลังงานมี energy the chariot ด้วยมันเป็นพลังงานพิจิกที่ดีลกับชาวกรกฎธาตุน้ำเป็นพิจิกดีลกับน้ำด้วยกันเองก็ได้หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานที่บางคนดีลกับชาวต่างชาติต่างประเทศหรือรักที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อช่วงชิงเพื่อฝ่าฟันเพื่อให้ได้มาอืมเป็นรักที่ต้องแข่งขันช่วงชิงต้องไฟเพราะไพ่นี้เป็นไพ่นักรบเต็มตัวเลยเป็นไพ่สฟิงค์เป็นไพ่ม้าสองตัวเป็นไพ่ที่รักจะต้องมีการฝ่าฟันต้องต้องหมายให้กับว่าไม่ได้มาไม่ได้มาด้วยพลังงานที่ง่ายดายแล้วก็เป็นรักที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยเป็นคนตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ นะคะเป็นคนในเครื่องแบบได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางท่านตรงนี้นะอืมทีนี้ไพ่ต่อมาค่ะมันมี energy ลักษณะนี้ด้วยคือ ไพ่มันมีพลังงานนี้เออมันเป็นไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งคือไพ่นี้เป็นอีกใบหนึ่งมากที่ไข่ชอบมากๆต้องบอกแบบนี้เลย คือไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่กงล้อโชคชะตาชีวิตฉะนั้นคือทุกๆอย่างตรงนี้ค่ะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไข่จะต้องบอกว่าคืออย่างนี้นะไพ่มันมี Tower และไพ่ก็มี Lover ไพ่ก็มี Chariot พวกพลังงาน Tower เนี่ย แล้วมามีไพ่ด้วย Wheel of Fortune ด้วย ทุกๆอย่างที่มีการเกิดขึ้น มันมีเหตุผลให้มันเกิดแน่นอนเลย เพราะมันมีพลังงานของปัจจัยภายนอกจาก Wheel of Fortune หรือกงล้อชีวิต หรือโชคชะตามากำหนดพลังงานชีวิต ให้มีการเปลี่ยนแปลง หรือให้มีการเกิดขึ้นอะไรบางอย่าง หรือโดยเฉพาะพวก energy ของคนที่แบบว่า อย่างเช่น มีการผิดหวังหรือเสียใจในความรักอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละ มันจะมีพลังงานที่แบบว่า อ่ะโอเค คุณอาจจะต้องเจอแบบนี้ แต่มันมีเหตุผลหรือมีปัจจัยบางอย่าง นั่นแหละที่ทำให้มันเกิด แล้วก็ไพ่พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามันจะมีการพัดพาอะไรที่ดีๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อมีการพัดพาบางอย่างให้กลับเข้ามา หรือมีการพัดพาอะไรบางอย่างในสิ่งที่ดีเข้ามา แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงาน energy เนี้ย มันจะมีการพัดอะไรบางอย่างเข้ามาได้ เช่น ถ้าคนที่เป็นคู่กัน แล้วเป็นรักแท้ต่อกัน มันจะมีการพัดอะไรบางอย่างให้กลับเข้ามาได้อยู่ตรงนี้สำหรับบางคู่สำหรับบางท่านนะ เพราะไพ่มันมีอิทธิพลนี้ Lover กับ Wheel of Fortune Lover กับ Wheel of Fortune อืม มันมีอิทธิพลนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็น energy ของคนที่มีแบบว่า รอการพัดพามาของรักแท้ รอการพัดพาของรักอะไรบางอย่างที่แบบว่า รู้สึกถึงความแบบเอ่อเป็น energy ของพลังงานที่มัน connect หรือมันรู้สึก intense มากๆ พลังงานตรงนี้เนี่ย energy ตรงนี้มีสี่ถ้วยด้วยค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นคนที่คุณโดยเฉพาะพวกคนที่แบบว่ามีรักในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณไม่สามารถที่จะเปิดใจหรือมองรักใหม่ๆ หรือไม่สามารถที่จะแบบว่า มีพลังงานกับรักใหม่ๆอื่นๆได้เพราะบางทีหนึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่ไม่สามารถแบบดึงใจคุณได้สองพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ดี หรือแบบเทียบได้เท่ากับคนเก่าของคุณอะไรแบบนี้ หรือแบบว่าอย่างเช่นเอ่อมันไม่ได้ถูกใจคุณซะแบบซะซะทีเดียวอะไรแบบนี้คือมันก็จะมีพลังงานของคนที่มีพลังงานนี้ได้ใน energy พิจิกนี้ด้วย เพราะมันเป็นไพ่นี้อิทธิพลนี้ แล้วก็ไพ่นี้ค่อนข้างจะมีพลังงานของการแบบเอ่อบางคนมีพลังงานในลักษณะที่จุกจิกในความรักบางบางกรณีบางสถานการณ์ด้วยนะคะบางคนมีพลังงานของ energy นี้ แล้วก็ไพ่ใหญ่ต่อมามี energy ของพลังงาน High Priestess ด้วย High Priestess ค่ะ เป็นพลังงานราชินีพระจันทร์ เป็นตัวแทนพระจันทร์ เป็นตัวแทน Chariot ก็คือมีพลังงานพวกน้ำน้ำอยู่ตรงนี้ใน energy นี้ด้วยนะ ทีนี้ไพ่พลังงานเนี้ย High Priestess เนี่ยต้องบอกว่าเป็น energy ของจิตวิญญาณอีก energy หนึ่ง มันเป็นจิตวิญญาณของอีก energy หนึ่งชัดมากๆ เพราะฉะนั้นคือใครก็ตามแต่ในคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกถึงการที่ว่าคุณ sense บางอย่างกับใครบางคนมากๆ หรือคุณ sense กับสถานการณ์บางอย่างมากๆ ขอให้คุณเชื่อสัญชาตญาณหรือ sense ของตัวเองมากๆที่สุดเป็นสำคัญเลยนะคะ ด้วยอิทธิพลใบนี้เลยโดยตรง แล้วก็บางคนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นพลังงานที่แบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายสามารถเกี่ยวข้องกับพวกพลังงานที่เป็น energy แบบที่ว่าเออเจอบุคคลที่ดึงดูดต่อกันมากๆ เจอบุคคลที่รู้สึกว่าเย้ายวนต่อกันมากๆ หรือเจอคนสวยคนหล่ออะไรแบบนี้ได้สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนมันมีพลังงานสัตว์นี้ได้ ทีนี้ Energy เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่ปิดท้าย เจ็ดไม้เท้าเป็นรักที่ต้องใช้การแข่งขัน พยายาม อืม บางคนตรงนี้น่ะ ต้องบอกว่าบางท่าน อืม บางท่านจะมีรักที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับเป็น เป็นพลังงานของการแบบมีบททดสอบ หรือมีอุปสรรค เพราะว่าไพ่มี Chariot และมีเจ็ดไม้เท้าด้วย มันจะต้องใช้ความพยายาม หรือใช้ความต่อสู้ในความรัก อืม มันมีพลังงานนี้เกิดขึ้นในคลิปนี้ของชาวพิจิกนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่ Energy ของ Hidden Truth ที่ไข่แถมให้ในคลิป สิบสอง ราศีของเซตเดือนพิจิก เอ่อ เซตพิจิกในเดือนตุลาคมหน่อยสิว่า พลังงานของ Energy ของ เอ่อ Hidden Truth ตรงนี้เนี่ย คนเหล่านั้นของชาวพิจิกหลายๆท่านตรงนี้น่ะ ไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์อย่างไรต่อกัน เขามี Hidden Truth อะไรซ่อนพวกคุณอยู่บ้าง ขอให้คุณนึกถึงคนเหล่านั้นนะคะ ตอนดูคลิปนี้ ตอนดูพลังงานตอนนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ตอนนี้นะคะ เขามี Hidden Truth อะไรซ่อนพวกคุณอยู่บ้าง เขามี Hidden Truth อะไรซ่อนพวกคุณอยู่ ขอดูหน่อยสิ พลังงานมี energy นี่นะคะ I lost myself for a little while คือพลังงานเป็นบางคนที่สูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียความมั่นใจ สูญเสียความเป็นตัวเอง หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นพวกที่เหมือนแบบมีอะไรบางอย่างมา distract มีอะไรมาบางอย่างที่แบบว่าทำให้ไขว้เขวกับกับตัวเองไขว้ไขว้เขวกับความรู้สึกไขว้เขวกับสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ในพลังงานรักอยู่ตรงนี้ มันเลยทำให้บางคนตรงนี้แบบว่า lost myself lost yourself คือสูญเสียความเป็นตัวเองในช่วงหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ทีนี้ พลังงานตรงเนี้ยมันมีลักษณะที่ต้องบอกว่าเมื่อเห็นไพ่พลังงานพวกนี้มาจนถึงตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นพลังงาน past ทั้งนั้นเลยใน energy ของพลังงาน hidden truth ตรงนี้ อืม เพราะด้วยความที่ว่ามันมีไพ่พลังงานสามดาบขึ้น แน่นอนมันมีพลังงานของคนที่จะรู้สึก lost บางอย่างแน่ๆ และมี tower ขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ต่อมาเนี่ย มันมี energy นี่ I replay our I replay our conversation over and over คือมันหมายถึงคนที่ อย่างเช่นเวลาคุณกับใครบางคนมีแชทกัน มีประวัติแชท มีรูป มีอะไรก็ตามแต่ โดยเฉพาะประวัติแชทในแอปแต่ละแอปที่คุณแชทคุยกัน อะไรก็ตาม มันเหมือนคล้ายๆกับคนที่วนอ่านข้อความวนอ่านแชท วนอ่านประวัติการคุย วนอ่านประวัติที่แบบว่าติดต่อกันอะซ้ำไปซ้ำมา over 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 and over เหมือนคล้ายๆกับ over and over again ก็คือเหมือนการวนซ้ำไปซ้ำมาอ่านวนไปวนมา replay ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า replay เหมือนคล้ายๆกับเวลาเราเปิดเพลงแล้วเรา replay มันเรื่อยๆ ซ้ำๆนั่นคือการวนซ้ำและมันเป็นการ replay conversation ฉะนั้นมันหมายถึงคนที่มีพลังงานของการที่แบบว่า ดูหรืออ่านบทสนทนาการติดต่อแชทของเราทั้งคู่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อยๆตรงนี้โดยเฉพาะผู้ที่เป็นอดีตต่อกันนะคะอืมทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วยค่ะ ปิดท้ายในไพ่พลังงาน Hidden Truth I left when I saw you with someone คือมันมีบางคนตรงนี้ที่มีพลังงานของการที่แบบว่าเอ่อ left เป็นใครบางคนที่แบบมีการแบบจบหรือจากกันไปด้วยปัจจัยบางอย่าง ที่มีการเข้าใจผิด หรือที่มีพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดการแบบจากการมีการจบมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะด้วยเข้าใจผิดด้วยเจตนาไม่เจตนาอะไรก็ตามแต่ ตรงนี้เพราะมันมีพลังงานของความเสียใจแฝงอยู่ตรงนี้ มันมีพลังงานคนที่มีความเสียใจแฝงอยู่ในคลิปนี้มากๆค่ะ เออมันมีความ regret อยู่ตรงนี้แฝงใน energy นี้นะคะ ทีนี้อ่ะไข่เอาพลังงานมาให้แล้วทุกคนก็มารับพลังงานบวกกันนะคะ ชาวพิจิกหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆ ก็ใครที่พลังงานตรงนี้ลิงก์ยังไงก็มาเม้นต์มาคุยกันได้ แล้วก็เออต้องบอกว่า energy นี้เป็นพลังงาน random ของหลายท่านนะคะ มันไม่สามารถตรงกับพิจิกทุกท่านได้ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย